สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับหมา pikachu ของเราครับวันนี้อ่า อ๋อมี pikachu แล้วก็แมว อ่า โอ้ อ่าอ่า ร้องกันใหญ่เลยนะ วันนี้เราจะเอาสัตว์ของเรามาวิ่งแข่งกันนะครับ อ่าการเป็นงานเป็นงานเป็นงาน อ่าวิ่งแข่งกันวิ่งแข่งกันเริ่มจากไอ้ iguana ยักษ์ของเรา iguana ยักษ์ โอ้ โหนี่ โอ้ อาปากอาปากเลย อ่ามาวิ่งแข่งกับจระเข้นะครับ อ้าวเตรียมตัวนะครับวันนี้ครับ มาลองคำไวใครจะไวกันครับ เอาเดิน โอ้เดิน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  เอาเอาเอา โอ้ โอ้ สองตัวนี้วิ่งไวพอๆกันเลยนะครับสองตัวนี้โอ้ อ้าววิ่งนี้วิ่งนี้วิ่งนี้ เอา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  เดิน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 ไปเลย อ๋อไม่ได้ครับ อ่า สาว Predator ครับ Predator ของเรา มีอะไรครับ T-Rex T-Rex อ่าสองคนนี้เดินแข่งกันนี่ครับ เดินแข่งกันครับตัวนี้ อ้าว โอ้นี่แก๊ง เดินช้าครับเดินช้าครับเดินช้า โอ้เดินช้ามากเลยสองคนเดินช้ามากเลย ดูช้างเลยครับดูช้างดีกว่า โอ้ นี่ ช้างไทยตัวนี้ช้างไทยตัวนี้ ช้างไทยช้างไทยช้างไทย อ่า เดี๋ยวครับช้างแอฟริกาแล้วครับช้างแอฟริกาเนี่ยเอาวิ่งแข่งกันเลยแข่งกันนะครับแข่งกันนะครับ โอ้โอ้โอ้ของตัวนี้ เดินเบียดกันสูสีครับนี้เอา เอาโอ้ไม่มีใครยอมใครครับคู่นี้ เอาเอาเอาเนี่ยเอาเดินกลับมาเนี่ยเดินกลับมาเนี่ย อ๋อ เดิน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 เอาเดินกลับนี่ครับเดินกลับนี่ครับ แน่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  อ่า อ่า ฝากกดติดตามเลยนะครับบ๊ายบาย